ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับมาวันนี้เราก็ เอารถไปตรวจสภาพครับ เรียบร้อยนี่ครับบันไดกองครับ ได้เวลาเราก็ต้องรื้อ ก็มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ ครับรื้อเรียบร้อย ก็เบาะพิงขาก็ รื้อครับ รื้อออกเพราะว่า ขี้ดินมันเข้าอยู่ข้างในเยอะครับ ก็น่าจะไม่ใช้แล้วก็น่าจะใส่แค่อย่างนี้ มันจะได้ทำความสะอาดง่ายครับ ก็เมื่อกี้ผมรื้อออกมาโอ้โหขี้ดิน ข้างในเนี่ยข้างล่างล่างเบาะมีแต่ขี้ดิน นี่ครับดูสนิมขึ้น นี่ครับถ้าการรักษาไม่ดีแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ พอไปมามันก็จะผุ เราก็เห็น ก็ต้องดูแลให้ดีครับพอไปนานๆกระบะก็จะผุ <coughs> ก็ต้องเอาออกครับที่พิงขาโชฟาเขาบอกว่า เบาะโชฟาก็เอาออกก็ ฝาท้ายก็เสร็จแล้วตรวจสภาพเสร็จแล้วแล้วก็จะยกบันไดขึ้น นี่ครับบันไดก็กองอยู่นี่ ชุดฝาท้าย ผมทำง่ายๆครับทำถอดน็อตทุกตัวครับไม่มีเชื่อมคือถอดน็อตอย่างเดียว ไม่ทำรอยเชื่อมครับ เวลาเรารู้ว่า แต่ก่อนผมเคยทำมาแบบเชื่อมติดกับหลังคาเลย พอทีนี้เวลาเราจะถอดก็ถอดลำบากต้องมาตัดต้องมาเชื่อมอยู่ ผมว่ารอบนี้ผมก็เลยทำแบบ ใส่น็อตอย่างเดียวครับประกอบที่น็อตอย่างเดียว ข้างบนก็เป็นอย่างนี้นี่ก็จอดล้างก่อนครับ ก็จอดล้าง ก็บันไดก็ล้างเสร็จแล้วครับก็รอ เดี๋ยวยกบันไดขึ้นยกบันไดขึ้นก็เก็บ รายละเอียดก็น่าจะเสร็จ ก็ ล้างเรียบร้อย ครับ ถึงเวลาเราก็ต้องล้างต้องไปตรวจสภาพแล้วก็ต้องทำครับเพราะว่าขนส่งไม่ให้ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่รถป้ายเหลือง เป็นป้ายฟ้า เราก็ ต้องยอมรับสภาพครับ ถ้าจะให้เขาตรวจให้ก็ได้ครับแต่เราไม่ทำครับเราทำเองครับ เอาที่ถูกต้อง คือเราถูกต้องเราก็ สบายใจ ตรวจสภาพผ่านเราก็โอเค ตรงนี้ครับนี่ดูสนิมขึ้น ข้างใน ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้สนิมหาย ยังงงอยู่จะเอาสีอะไรมาทาดีหรือจะไปทำสีกับพื้น มันผิดพลาดตั้งแต่ที่แรกครับเราไม่ได้ป้องกันตั้งแต่ที่แรก เราก็ปล่อยให้ เป็นอย่างนี้พอทีนี้ก็ นานไปนานไปสนิมมันก็ขึ้นเยอะ ก็ ใคร ที่จะทำครับผมแนะนำว่า ขอให้ป้องกันตรงนี้ให้ดีก็คือ หายางมาปูก่อนเลยครับพื้นกระบะหายางมาปูแล้วก็ เอา คาเบาะทับไว้ ไม่ให้คาเบาะมันโดนเหล็กนะครับถ้าโดนไปนานๆก็สนิมก็จะขึ้นนะครับ ผมก็ตั้งแต่ที่แรกเราก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อย มีประสบการณ์ครับเราก็ทำได้ก็วางวางตาม ระเบียบก็คือวางได้ก็เอาก็ใช้ไปพอใช้ไปนานๆครับนี่ครับ8 ปีครับ อยู่ในวงการนี้คันนี้วิ่งสองแถวอยู่8 ปีนี่ครับสภาพข้างใน ก็เรามองเห็นก็คิดสภาพว่า วันไหนสนิมมันจะทะลุ คิดอย่างเดียวครับนู่นไอ้ตรงนู้นอ่ะสนิม แบบสนิมเข้าเนื้อเหล็กแล้วอ่ะ ตรง นู้นอ่ะสนิมเข้าเนื้อเหล็กแล้ว เราก็คิดว่าสักวันเราก็ต้องได้เปลี่ยนกระบะลูกใหม่แน่ ให้เปิดมาดูข้างหลัง ฝาท้าย ฝาท้ายก็ ฝาท้ายจากเดิมนี่ครับจากเดิมผมเคยใส่บันไดแล้วใส่น็อต ก็เป็นงี้ ใช้น็อต ยึดแต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องครับไม่ค่อยมีความรู้เราก็เจาะไปพอสุดท้ายนี่ครับ พอผลที่ได้รับก็นี่ครับ เละครับกระบะนี่ เจาะรูเนี่ยสนิมขึ้นเจาะเพื่อจะเชื่อมน็อตแล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมียแล้วก็ใช้ตัวผู้ ขันทับกับเหล็กฉาบ นี่เละ ประสบการณ์เราไม่มีก็อย่างว่า แต่ก่อนเราไม่ได้ใช้บันไดก็นี่ครับ แตกหมดแล้วครับเนี่ย ฉีกรอยอาร์คแตกหมด ก็ถึงเวลาที่จะพังครับ ก็พังก็ต้องยกลูกใหม่ครับ เราก็โยกดูก็รู้แล้วว่า มันใกล้จะไปแล้ว ก็หมดสภาพก็ดูให้ดูสภาพครับ สภาพหลังจากเรารื้อ ตอนที่เราใส่ก็สวยงามครับพอเรารื้อดูข้างใน โอ้อะไรครับเนี่ยดูครับสนิม แดงเถอะเลย งานใหญ่ครับนี่งานใหญ่ ถ้ามันเข้าเนื้อเหล็กเมื่อไหร่ก็ บันเทิงนะครับ อย่างว่าครับประสบการณ์เราไม่มีเราใช้ไป พอทุกวันนี้เริ่มรู้เราก็เริ่มหาทางแก้ไข แต่มันก็ไม่ทันแล้วครับถ้านอกจากเราไปทำสีใหม่ก่อนแล้วก็ มาใส่ ถ้าทำสีใหม่พ่นสีพื้นใหม่ก่อน แล้วก็หายางปูดีๆ ก็ไม่ให้สนิมมันขึ้น ครับ โอเคครับให้ดูสภาพตอนนี้ครับตอน ยกลงแล้วก็ไปตรวจสภาพก็ โอเคประมาณนี้ดูหลังคาไอ้บันไดก็ตั้งอยู่นี่ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเราจะประกอบบันไดก่อนทำคนเดียวครับวันนี้ ไม่มีผู้ช่วย ทำคนเดียว